สวัสดีค่ะวันนี้เรามากินก๋วยเตี๋ยวนะคะก๋วยเตี๋ยวหมูแดงลูกชิ้นนะคะ แล้วก็กล้วยไข่นะคะอร่อยอร่อยเลยนะคะมากินกันได้เลยจ้านี่นะคะก๋วยเตี๋ยวกำลังร้อนๆนะคะ นี่ค่ะ ร้อนเลยนะจ้านี่ พร้อม ก๋วยเตี๋ยวบะหมี่เหลือง นี่หมูแดง แล้วพร้อมกล้วยไข่นะคะนี่กล้วยไข่ เอากล้วยไว้ข้างนี้เลยจ้า ดูน้ำเจ้าใหม่ เจ้าใหม่ค่ะ รสชาติอร่อยมากน้ำซุป นี่จะไม่ ใส่น้ำส้ม เสียงโทรศัพท์จ้ะ นี่นะคะ นี่เมนูของเราก็ดี เห็นไหมคะเนี่ยอร่อยนะคะน้ำซุป กินกันได้เลย โอ้แซ่บไปเลยค่ะเดี๋ยว ไม่ได้เอาผ้าปิดจมูกออก
ใช่ค่ะ เปิดงานนิทรรศการอุปกรณ์ป้องกันประเทศค่ะ
อร่อย นี่ค่ะอร่อย ยืดแหละบะหมี่เหลือง แต่เป็นเส้นเล็ก ฟังข่าวนะคะเปิดข่าว ฟังข่าวแทนพูด กล้วยนะคะเนี่ย เนื้อจะ นี่ค่ะเนื้อเขาดีมากเลยนะคะกล้วยไข่
เส้นทางเดินเรือยาว 5 กิโลนะคะแล้วก็
นี่กล้วยไข่ ไปแบบนี้นะจ้า ของเราก็เป็นคลิปเมนูแนะนำสั้นๆนะคะวันนี้เรามาชวนกิน บะหมี่หมูแดงนะคะบะหมี่น้ำหมูแดงนะคะ พร้อมเกี๊ยว
ให้บริการทางเรือก็บอกเดี๋ยวเขาจะแจ้งให้ทราบ
เขาทำอร่อย ฟ้าก็เสียงฟ้าร้อง จะออกจากจานแล้วล่ะเนี่ย
ทางประมาณนั้นค่ะท่าเรือสถานีรถไฟฟ้าหัวลำโพงค่ะมาจนถึงหัวลำโพงนพวงศ์ยศ
หัวไชเท้า อร่อย
นครสวรรค์ท่าเรือราชดำเนินนอกท่าเรือประชาธิปไตย
นี่ เห็นไหมคะ โอ้อร่อยค่ะ อร่อยมาก อร่อยอร่อยจังเลยจ้า ฟังข่าวไปด้วย
ซึ่งเป็นพยาบาลอยู่ที่กรุงเทพนะคะน้องสาวเนี่ยพยายามจะโทรติดต่อพี่สาวซึ่งอยู่ที่บ้านชุมชน
อร่อยนะคะเนี่ย
ก็ให้ข้อมูลกับทางตำรวจไปว่าพี่สาว
ก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้แล้วกันนะคะ เราจะทานต่อนะคะ พร้อมด้วยกล้วย นี่ค่ะ ค่ะ เสร็จแล้ว ก็เป็นคลิปสั้นๆนะคะคลิปเมนูแนะนำนะคะ บะหมี่นะคะ หมูแดงนะคะบะหมี่น้ำหมูแดงอร่อยอร่อยเลยค่ะก็กล้วยไข่นะคะ ก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้จงมีสิ่งดีเข้ามาในชีวิต เดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัยนะคะ แคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวง บุญรักษาพักคุ้มครองสาธุค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ สาธุค่ะ บ๊ายบายไปแล้วค่ะ ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ